โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ครับวันนี้ครับผมก็จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆครับของ Minecraft PE ครับผมก็ได้รีวิว mod ไปหลาย mod เดี๋ยวเบื่อกันครับก็สอน trick อะไรต่างๆบ้างดีกว่าเนาะโอเคครับ trick สำหรับวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีซ่อนหีบไว้ในกำแพงนะครับก็เป็นแบบบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ครับเอาหีบอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บหนึ่งอ๋อนี่ครับตรงนี้ครับนี่ครับสามารถเก็บได้ครับเก็บของได้ครับนี่แบบนี้ หีบในกำแพงครับไม่มีใครรู้เลยครับดูไม่ออกครับแต่ถ้าเดินผ่าน แล้วไม่จ้องกำแพงก็ไม่เห็นครับแต่ถ้าจ้องกำแพงนี่รู้เรื่องครับ <laughs> โอเคครับนี่ครับวิธีการสร้างครับก็คือนะครับสมมุติเรามีกำแพงอยู่กำแพงหนึ่งครับนี่ครับมันใช้วิธีแบบนี้ครับคือนี่สมมุติมีกำแพงใช่ไหมสมมุติเราสร้างกำแพง แบบนี้ แบบนี้ครับตุ๊ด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  ตุ๊ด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 สมมุติเราจะเอาหีบเอาไว้ตรงชั้น2ดีกว่าเดี๋ยวขอขุดตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้ครับสมมุติผมจะเอาหีบมาไว้ตรงนี้ก็นี่ครับ สร้างตรงนี้หน่อยแล้วก็เตรียม นี่ครับนี่ Minecraft Chest นะครับก็คือรถรางที่มันมีหีบติดอยู่ครับแล้วก็รางนะครับโอเคแล้วก็ให้เราครับวางรางครับ นี่ครับสมมุติผมจะเอาหีบอยู่ช่องนี้แล้วกันนี่ก็คือวางบล็อกไว้ครับแล้วก็วางรางแบบนี้ครับให้รถมันไหลลงนะครับโอเคก็นี่ครับ วางครับแล้วก็นี่ครับดันรถร้อน ลงดิ เฮ้อไม่ลงอีกแป๊บนึงครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ไม่ลงอ๋อแป๊บนึงครับรู้สึกว่าจะติดข้างบน เอาใหม่ครับ นี่แบบนี้ครับก็จะแบบนี้ครับแล้วก็ทุบออกนะครับนี่แบบนี้ อ๋อแค่นี้เองครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เนียนเนียนครับ แค่นี้เอง จิบจิบ แต่ข้างหลังก็อาจจะเห็นนิดหน่อยครับโอเคก็เอา กำแพง2ชั้นก็ได้เนาะโอเคนี่ครับแบบนี้ นี่ครับเนียนเนียน แค่นี้เองครับแล้วก็เราก็สมมุติเรารู้ว่าหีบมันอยู่ช่องไหนเราก็กดเปิดได้ครับแต่เพื่อนมาอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับเนาะเผื่อแบบเล่นแลนกับเพื่อนอะไรเนี่ยครับเราไม่อยากให้เพื่อนรู้อะไรแบบนี้ ก็เอาไปแอบได้ครับโอเคครับก็ ที่สำหรับวันนี้ก็ ใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตช่องที่เขาคิดไว้ให้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย